สองสาม
อ๋อ
โอ้ มาดูว่า
เอ้า
อะไรกันเนี่ยครับนี่เสี่ยตินจะทำอะไรกันเนี่ยครับจะทำอะไรเอาอะไรมาขายครับ
อะไร อ๋อ
โอ้เสียตินหิ้วอะไรมาเนี่ยครับ
มาชาร์จโทรศัพท์
โอ้
ฮะ
โอ้เนี่ย
เอาโทรศัพท์มาชาร์จครับ
ชาร์จโทรศัพท์
สินค้าใหม่เสี่ยติน
โอ้
รถดำสวยจารัสครับ
อันนี้ครับ
หิ้วอะไรเอ้ายกขึ้นสูงๆหน่อยจะได้เห็นเนาะ
นี่ใส่
ให้ FC เราเห็น
มาดูกันครับ
อึ๊บ
เห็นแต่บอกว่าเอาโทรศัพท์มาชาร์จ
โอ้โอ้โอ้ อะไรเนี่ย
มาเซสรัตเอาสายมาไหม
โอ้ตายตายตาย
ชาร์จโทรศัพท์
ลองดูเลยเนาะ
ครับ
เนี่ย เขาเรียกว่าอะไรพี่เสีย
ครับเข้าสู่ช่อง YouTube ไปจำซิ่งครับแล้วก็แฟนเพจจำซิ่งด้วยนะ
เขาเรียกว่า โซล่าเซลล์บล็อก
โซลาร์เซลล์บล็อก
เอ้ย
บล็อกโซลาร์เซลล์
ใช่ไหมบล็อกโซล่าเซลล์
อ้าวอ่านสลับกันด้วยวัน
หรือโซล่าเซลล์บล็อก
อ้าว
ใช่มัน
ประมาณนี้แหละ
โซล่าเซลล์บล็อก
โซลาร์เซลล์บล็อกโซลาร์เซลล์
เสียบครับ
อันนี้สามารถเคลื่อนที่ไปได้เหรอ
เสียบตรงนี้ เดี๋ยว
เคลื่อนที่ได้ครับ
เสียบไปเห็นชัดๆเลยเนาะ
มันจะมีอยู่สี่ ตัวนี้ก็เสียบได้นะครับ ตรงนี้ก็เสียบได้ ตัวนี้ถ้าเสียบตัวนี้ ผมก็จะกดตรงนี้ก่อนเปิดไฟปั๊บเนี่ยติดแล้วใช่ไหม สามารถปิดตรงนี้ได้ด้วย
สินค้าใหม่ของเสี่ยตินครับเสี่ยติน
ปิดตรงนี้ก็ได้ปึ๊บ
เนี่ย
เตะ ติด
เป็นโซลาร์เซลล์บล็อกครับ
หรือว่าปิดตรงนี้ก็ได้ปั๊บ
นะ
อ๋อเป็นสวิตช์ดัก
นี่สวิตช์เปิด
สินค้าตัวใหม่ที่เสี่ยตินจะนำเสนอครับวันนี้
ไฟกระจายออกมาตรงนี้ครับ
พวกเราได้มา รีวิวสินค้าของเสี่ยตินครับ
สินค้าใหม่
นี่ครับ
นี่เอาเข้าแล้วครับ
เข้าไหม
เข้าโอ้
โอ้
ธรรมดาที่ไหนฮะ
แจ๋ว
ธรรมดา
แก้วแก้ว
หิ้วไปตามทุ่งนาใช้ได้ครับตัวนี้
ที่ไหน
โอ้
ใช้ในทุ่งนาได้นะครับ
ได้
ก็จะมีเสียบ
ไหนแผงล่ะ
ไฟแผงโซลาร์เซลล์เสียบตรงนี้ครับ
อ๋อ
ตรงนี้
อ๋อจะมีแผง
ครับมีแผงเสียบ
ตัวนี้คือกระทัดรัดใช่ไหมครับกระทัดรัด
ใช่ครับแบบพกพาสะดวกครับตัวนี้
สามารถจะทำอะไรได้ไหมครับเดี๋ยวเปิดพัดลมได้ไหม
ได้ครับนี่ครับเปิดพัดลมตรงนี้ครับ นี
เสียบปลั๊ก
่
เอามีที่เสียบ
เสียบพัดลมตรงนี้เลยนะครับ
หุงข้าวแล้วเสีย
หุงข้าวก็
มัน
ถ้าจะหุงข้าวต้องสั่
มีเด็ก
สั่ง
งอีก step หนึ่งครับสามารถสั่งทำได้ครับแล้วแต่ลูกค้าจะสั่งเลยนะครับ
อ๋อ อันนี้คือ step เล็ก step
อันนี้คือ step ใช้งาน
ใช้งาน
นอนนา
น่ะ
นอนนานะครับนอนนาแล้วก็รถบรรทุกรถแมคโคร
ครับ ชาร์จโทรศัพท์
อยากเอาไปใช้ก็ใช้ได้นะครับตัวนี้
เปิดไฟครับเปิดไฟ
นะครับ เปิดไฟก็มันต้องมีครับนี่ที่เสียบหลอดไฟ1 2 3 4 ครับ
อ๋อ อ๋อมี
เยอะมากครับเนาะโอ้ถือว่า
ครับ เสียบหลอดไฟได้4 หลอดนะครับ
อืม
1 2 3 4
สุดยอดมากครับเนี่ยเสี่ยตินมีของขายเสี่ยติน ทำ
แล้วใช้งาน
ฮะ
ได้กี่วัน
ตัวนี้ ใช้งานได้1วันเลยครับ
1 วันเต็ม
ชาร์จโทรศัพท์ได้ทั้งคืน
ชาร์จโทรศัพท์ได้ทั้งคื
ทั้งวัน เสียบไฟได้ทั้งคืน
อ24 ชั่วโมง
ครับเสียบไฟได้ถึงเช้าเลยครับตัวนี้
แล้วอันนี้มีแผงแถมด้วยไหมหรือว่า
นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาขายตัวนี้นะครับ พร้อมแผงโซล่าเซลล์
อ๋อ
2,700 บาทนะครับ พร้อมใช้เลยครับ
แผงขนาดไหนเสียครับ
แผง 30 วัตต์ครับ พี่ชายไปเอาแผงมาให้หน่อย
เดี๋ยวจะได้ดูแผงเนาะอธิบายตัวนี้ไปก่อนเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นแบรนด์ของเสี่ยตินครับขออนุญาตนะครับเนาะนี่ฮะ
อันนี้ อันนี้เป็นแบรนด์ของพี่เองเลยใช่ไหม
อันนี้เป็นแบรนด์ของผมเองครับ
ถ้าใครอยากได้ก็
รถดำสวยจารัต
สนใจก็เบอร์โทรนี้เลยครับ
ติดต่อ
ติดต่อทางนี้เลยครับ สนใจโทรสั่งได้ครับ
นี่เบอร์โทรนี่ครับ
รถดำสวยจารัตครับมีเบอร์พร้อมเนาะ
สั่งได้
เบอร์โทร 0883673447
คือ เราจะมี option ให้เลือกนะครับ option หมายถึงว่า สมมติว่าเราไม่ใช้แบต
ครับ
พลังงานโซลาร์เซลล์เราอยากคีบกับแบตเตอรี่มานี่
รถยนต์
เพื่อชาร์จเข้านี่
ก็ได้
ก็ได้ครับ แต่เราจะทำให้ต่างหากตัวนี้คือราคาอีกอย่างหนึ่งนะครับสั่งเพิ่มได้
ถ้าเราจะเพิ่ม option เพิ่ม option
สั่งเพิ่มได้ อย่างที่ชาร์จโทรศัพท์
โอ้
ตรงนี้อยากเพิ่มตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ได้เลย
สั่งให้ได้ครับ แต่ว่าก็ต้องเพิ่ม
เพิ่มเงิน
เงินครับ แต่ตัวนี้คือราคาพร้อมแผง พร้อมใช้แผงโซลาร์เซลล์2,700 บาทนะครับ
ถือว่าไม่แพงครับ
ครับ
เพราะว่าเป็น
ถ้าเขาสั่งนี่พร้อมส่งไหม ราคานี้
ก็ เขาสั่ง
ใช่ถ้าพูดถึงว่าถ้ามี FC มาสั่งเงี้ยว่าราคาพร้อมส่งไหม
อ๋อไม่ยังไม่รวมราคาส่งครับ
ยังไม่รวมใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับ
นี่ครับแผงมาแล้วครับ
นี่คือแผงนะครับ
คือแผง
แผงขนาด
แผงขนาดนะครับ
30 คูณ 60หรือเปล่า ใช่ไหม
30 วัตต์
3
30 โวลต์หรือเปล่า
30
350 คูณ 600นะครับตัวนี้
30 วัตต์ครับ นี่ฮะแผงก็ใหญ่พอสมควรเนาะแผงใหญ่แผงใหม่
เอา ตั้งดูอ่ะนี่
คือแผงนี่ใหม่ใช่ไหมครับ
ครับ
แผงใหม่เลยเนาะแล้วก็สาย
แล้วก็การต่อสายนะครับ ของเราจะใช้เป็นระบบสาย เคยเห็นตู้ลำโพงไหม
ใจรุ่นนี้
เราจะเสียบนะครับแบบนี้นะครับ
อย่างนี้จะดีครับอย่างนี้จะดี อย่างนี้จะดี
เป็นระบบสายตู้ลำโพง เราจะเสียบอย่างนี้นะครับปึ๊บ
อย่างนี้จะดีครับ โอ้
แล้วเราก็บิดมาอย่างนี้
นี
มันก็จะล็อกนะครับ
่
นี่ก็คืออยู่มันจะล็อกแล้ว
สุดยอดสุดยอดครับเนี่ยคือ
มันจะได้ยินเสียง
ครับมันจะล็อกใช่ ถ้าเราจะเอาออกเราก็ดึงถอยหลังแล้วก็หมุน
หมุ นอ๋อนี่ฮะ
ปึ๊บ ดึงออก อย่างเงี้ย อันนี้เราเสียบนะครับเสียบไปปึ๊บ
โอ้ สินค้าใหม่ของเสี่ยตินครับ
หมุน ปึ๊บมันจะล็อกเลยนะครับ
รถดำเป็นสวยจารัตครับเนาะ
อันนี้เสียบแผงโซลาร์เซลล์แล้วเราจะรู้ได้ไงพี่ว่ามันชาร์จมันไม่ชาร์จ
ก็นี่ไงครับ
มันจะมีไฟโชว์ครับเนาะมีไฟโชว์ไหม
นี่เห็นไหม นี่
มีไฟโชว์
ไฟชาร์จ
อ๋อมันจะกระพริบอยู่
ไฟชาร์จ
ใช่
นี่
แล้วก่อนที่จะเสียบตัวนี้นะ ผมจะบอกเดี๋ยวถอดออกก่อนนะถอดออกปุ๊บ ก่อนที่จะเสียบตัวนี้ เราต้องเปิดตัวนี้ไว้ เปิดเพื่อให้กล่องตัวนี้
ทำงาน
มันอ่านค่าก่อน
ทำไม
ถ้าเราไม่เปิดเราเสียบปุ๊บ เรามาเปิดตัวนี้ปุ๊บ
มันไม่ทำงาน
อาจจะทำให้กล่องตัวนี้พังเร็ว
อ๋อนี่ก็คือวิธีใช้
ครับ คือเหมือนเราบิดสวิตช์รถแมคโครใช่ไหม
ครับ
มอเตอร์คันเร่งมันจะทำงานงืดงืดเราจึงค่อยสตาร์ท
ครับ ครับใช่ใช่
หลักการเดียวกัน
แต่หลักการเดียวกันเนาะ
ครับ ตัวนี้เราก็ต้องเปิดตัวนี้ก่อนแล้วค่อยเสียบแผงโซลาร์เซลล์
เราค่อยเสียบเนาะ นี่ฮะ
ครับ
สินค้าใหม่ครับของ
นี่ครับ
รถดำสวยจารัสครับที่อยากจะนำเสนอเนาะอยากจะให้แฟ
ใครสนใจก็
นเพจเนาะแฟนเพจแฟน YouTube หรือท่านใดที่เข้ามาชมเบอร์โทรของเสี่ยติน
นี่ครับ เบอร์โทรนี้เลยครับ สั่งได้นะครับสั่งได้เลย
สั่งได้ครับส่งไม่ฟรีครับคิดค่าส่งครับเนาะ
ไม่รวมค่าส่งครับ
ไม่รวมค่าส่งครับเนาะนี่ราคา
ถ้า
2,700 บาท พร้อมแผง
เท่าไหร่นะ2,000 2,000อะไรนะ
2,700 บาท
2,700 บาทนะ
2,700 บาทครับ
ครับ
ก็ถือว่าไม่แพง
ถ้า FC หรือว่าท่านไหนอยากติด <laughs> ติดขัดดีกันเดี๋ยว
แล้วก็ คุยกันหลายๆคนได้เห็นหลายๆมุม
สมองเบลอ
เนี่ยครับสบายๆเลย
นะ สบายเนาะเสียบ2 เครื่องอันนี้
เราไปนอนนาแล้วก็โอ้
สบายเนาะทีนี้เสียครับขออนุญาตถามอีกตัวหนึ่งคือแบตเตอรี่ข้างในนี่ที่มันเป็นความโดดเด่นหรือว่าเขาเรียกว่าน่าซื้อหาที่ไม่เหมือนคนอื่นเขาเป็นเพราะ
บายดิ
สนใจก็ติดต่อ
อะไร เรื่องของแบตเตอรี่
ได้นะครับ
ในเรื่องของแบตเตอรี่ ตัวนี้จะมีให้แค่ลูกเดียวนะครับ
เป็นลูกใหญ่หรือลูกเล็ก
เป็นลูกประมาณลูกกลางครับ
แล้วเขา ลูกกลางอ๋อมีแบตเตอรี่ข้างในเนาะ
ใช่
นี่ฮะ
นี่ครับ
อ๋อนี่ฮะแบตเตอรี่
คืออันนี้เป็นรุ่นอะไรนะ รุ่นทดลองอ่ะ
อ๋อ
คือรุ่นมาเอาให้ทดสอบแต่จริงๆแล้วราคา 2,700 จะมีแค่ลูกแบตตัวนี้ลูกเดียวนะครับ
ลูกเดียวเนาะ
ครับถ้าเพิ่มจำนวนแบตพวกนี้ราคาก็จะ
จะเพิ่มขึ้น
เพิ่มอีกอย่างหนึ่งนะครับใช่ราคาก็จะเพิ่ม
จะเพิ่มราคาตาม
ราคาจะเพิ่มขึ้นเนาะ
ครับ ใช่คือ ตามสเปคของเราแล้ว 2,700 จะได้แค่แบตตัวนี้ลูกเดียวนะครับแต่สามารถ
นี่ฮะมีแบตอยู่ด้านใน
ชาร์จโทรศัพท์ได้ทั้งคืนเปิดหลอดไฟได้ทั้งคืนนะครับ
ครับ นี่ฮะเราไม่ต้องไปหิ้วแบตเหมือนแต่ก่อนที่เรามองเห็นว่าตอนนี้มีแบตอยู่ข้างในเลยนะแล้วก็มีเรื่องของ
ครับผม
ผมว่า
ตัวใสอย่างเงี้ยเนาะเป็นกล่องสวยงาม
ครับผมมีแบบนี้ก็สะดวกดีนะ
สะดวกสะดวกสะดวกกับ
ครับ
ไปไหนก็ได้ใช่ครับ
การใช้งานเนาะ ก็ถ้าใครสนใจก็โทรมาครับที่รถดำสวยๆจารัสหรือก็คอมเมนต์เข้ามาที่เพจของเสี่ยตินได้เนาะ
ก็
ครับ
2,700 ไม่รวมค่าส่ง
2,700 บาทนะครับ
ราคาก็
ครับเนาะ
2,700 ครับชุดหนึ่งก็มี
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
1 กล่อง
ครับ
เข้ามาแล้วก็กด Subscribe แล้วก็นี่ฮะ
ก็ มีแผงโซล่า
อย่าลืมนะครับผมอยากได้ solar box
ถ้าส่งก็น่าจะเก็บเงินปลายทาง
เกณฑ์ไว้ทาครับ
อะไรประมาณนี้
solar box ของเสี่ยตินครับรถดำสวยจา
ครับ
อันนี้เป็นแบรนด์ของเสี่ยตินเลยนะครับ
รัสครับ สวัสดีครับ
FC คน